อย่างไรส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หนึ่งห้า ห้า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  นะคะยิ่งส่ง เอส เอ็ม เอส มามากเท่าไหร่สามารถร่วมลุ้นรับรางวัลได้มากเท่านั้นนะคะเพราะว่าเรามีทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นมอบให้ค่ะพร้อมทั้งสามารถร่วมลุ้นรับรางวัลนะคะเป็นบัตรเติมเงินมูลค่าห้าร้อยบาทสิบรางวัลมอบให้เป็นประจำทุกสิ้นเดือนนะคะมอบรางวัลให้แบบนี้นะคะไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะและฮาร์ดคอข่าววันนี้นะคะให้ความสำคัญกับควายไทยค่ะโดยเฉพาะกรณีของอาจารย์อัตราจ้างในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้ออกมาร้องผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะบอกว่าได้มีการบริจาคควายเผือกที่มีชื่อว่าเจ้าบุญมาไถ่ชีวิตเจ้าบุญมามานะคะแล้วก็บริจาคไปยังศูนย์อนุรักษ์ควายไทยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เพื่อการศึกษาแต่ปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนเจ้าบุญมาไม่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้แล้วสอบถามไปก็ได้รับคำตอบที่บ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงมานะคะเรื่องราวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามจากคุณบรรจงชีวมงคลการค่ะ
ผมได้รับการร้องเรียนจากบุคคลคนหนึ่งผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวของผมนะครับว่าให้ช่วยติดตามหาควายที่เธอบริจาคให้กับศูนย์อนุรักษ์ควายไทยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่หายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำครับ และปรากฏว่าเรื่องร้องเรียนนี้ก็กลายเป็นกระแสที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ด้วยนะครับ เรื่องราวเป็นแบบไหนอย่างไรครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ นี่คือเรื่องราวที่กำลังเป็นความสนใจในสื่อสังคมออนไลน์กรณีที่คุณนันทนาเทพรักษาซึ่งปัจจุบันเธอมีตำแหน่งเป็นอาจารย์อัตราจ้างอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้เท้าความถึงควายเผือกเพศผู้ตัวหนึ่งชื่อเจ้าบุญมาที่เธอได้ไถ่ชีวิตควายตัวนี้มาจากรถขนควายตั้งแต่ที่บุญมายังเล็กอยู่และนำมาเลี้ยงดูในครอบครัวอย่างดีเป็นเวลาสามปีจนกระทั่งบุญมาเติบโตเป็นควายหนุ่มต่อมาหลังจากที่เธอได้เข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เธอได้รู้จักกับโครงการศูนย์อนุรักษ์ควายไทยที่มีอาจารย์วิรัตจำนงรัตนพันธ์ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นผู้ดูแลจึงได้ไว้วางใจนำเจ้าบุญมาไปบริจาคให้กับศูนย์ดังกล่าวเพื่อหวังว่าบุญมาจะได้รับการดูแลที่ดีและคงจะสะดวกหากว่าเธอคิดถึงและอยากจะพบบุญมาโดยการส่งมอบครั้งนั้นมีหลักฐานเป็นบันทึกที่ทอ สองสองสองทับสองพันห้าร้ ห้าสิบห้า
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคือเรามั่นใจยังไง
ก็คือเราได้ไปฟังที่โครงการตอนที่อบรมอาจารย์ใหม่เนี่ยก็เห็นแกพูดถึงเรื่องชุมชนขยะ เรื่องโครงการพันธุ์ข้าวเรื่องโครงการอนุรักษ์ควายไทยแล้วก็โอ้โหดีจังเลยคือการที่จะทำเพื่อชุมชนสักอย่างเนี่ยก็คือมันต้องลงถึงชาวบ้าน
ครับ
เราก็ปลื้มแกตรงนี้ละแล้วพอเรากลับมาบ้านเนี่ยเราก็มาเห็นไอ้เจ้าบุญมาเนี่ยเขาอืดอืดคือควายเนี่ยมันมีเสียงร้องค่ะเอามาดูเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ป่วยนะแต่ว่ามันเป็นหนุ่มแล้วอ่ะเราก็เลยมานึกถึงไอ้โครงการเนี้ยตอนที่เราไปอบรม
อืม ครับ อืม หลังจากนั้นเพียงสามเดือนเธอได้ติดต่ออาจารย์วิรัตเพื่อไปขอเยี่ยมเจ้าบุญมาแต่ปรากฏว่าเธอไม่พบบุญมาอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยซะแล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงและข้ออ้างจากอาจารย์วิรัตโดยตลอดจนกระทั่งสุดท้ายเธอสืบทราบว่าบุญมาได้ถูกนำไปขายให้กับคนอื่นแล้วโดยเงินจำนวนหนึ่งที่ขายได้ได้ถูกนำไปซื้อควายตัวเล็กสองตัวมาแทนและบุญมาก็ถูกนำเข้าโรงเชือดในวันเดียวกันนั่นเองทำให้เธอเสียใจมากและตั้งคำถามถึงความถูกต้องของโครงการอนุรักษ์ควายไทยแห่งนี้โดยก่อนหน้านี้เธอได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแต่คำตอบที่ได้รับก็คือความเงียบงัน
อาจารย์วิรัตเนี่ยโทรมาหาญาติ
ครับ
ค่ะเราก็ถามว่าจะชดใช้ได้ยังไง
ครับ
ค่ะ
คือพยายามจะเอา ตัวเงินมาชดใช้
เงินเข้ามาใช่ค่ะซึ่งเราก็บอกว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยคือคุณไม่เข้าใจว่า ไอ้สิ่งมีชีวิตตัวเนี้ย เราไถ่มันมา แล้วเราเลี้ยงมันมาเนี่ยเราต้องการให้มันมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่าคุณเห็นเงินสำคัญทุกอย่าง
ครับ
เรานั้นบอกแล้วว่าเงินยอมแลกด้วยอาชีพที่เป็นแค่พนักงานราชการมันไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรซึ่งเทียบกับเขาเป็นข้าราชการ แต่เรื่องเนี้ยอย่างน้อยถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ได้รับความยุติธรรมก็ได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมว่าในแวดวงการศึกษา ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
เรื่องนี้ผมได้สอบถามไปยังอีกฝ่ายคืออาจารย์วิรัตก็ได้รับคำชี้แจงว่ามหาวิทยาลัยได้รับมอบควายบุญมามาจริงโดยหลังจากรับมาดูแลแล้วทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแจ้งว่าควายตัวนี้ไม่สามารถเข้าฝูงกับควายตัวอื่นๆในศูนย์ได้ ต่อมามีชาวบ้านนำควายคู่แม่ลูกตัวเมียมาขอแลกเมื่อตรวจสอบกับฝ่ายนิติกรและระเบียบทางราชการแล้วเห็นว่าควายบุญมาได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของมหาวิทยาลัยแล้วจึงสามารถดำเนินการได้โดยยืนยันว่าศูนย์ดังกล่าวมีขึ้นเพื่อประโยชน์ในการใช้งานควายให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งเรื่องการขยายพันธุ์เน้นเพิ่มปริมาณและคุณภาพสายพันธุ์ควายและการนำมูลควายมาทำปุ๋ยแต่หากทราบมาตั้งแต่ต้นว่าควายบุญมามีความผูกพันทางจิตใจกับเจ้าของเดิมก็คงจะไม่รับมาทั้งนี้ได้พยายามติดตามควายบุญมากลับมาให้เจ้าของเดิมแต่ก็ทราบว่าชาวบ้านคนดังกล่าวได้ขายควายไปให้กับผู้อื่นอีกทอดหนึ่งแล้วส่วนเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นนั้นฝ่ายนิติกรของมหาวิทยาลัยกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อชี้แจงให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ บรรจงชีวมงคลการรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะจากอาจารย์สิทธิชัยหานสมบัติอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะตอนนี้อาจารย์สิทธิชัยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าควายเผือกบุญมานี้คะ
ครับผมผม ตรวจสอบโดยการสอบถามจากคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้ข้อมูลว่าควายตัวนี้เป็นเป็นควายหนุ่มที่มีปัญหา แล้วเราก็พยายามแก้ปัญหา ด้วยการนำไปแลก กับชาวบ้านที่เลี้ยงควายอยู่ ในในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ เเขาก็บอกว่าแลกควายมาเป็นควายตัวเมียสองตัว ตัวหนึ่งเป็นแม่กับอีกตัวหนึ่งเป็นลูก ไม่ได้ขายอย่างที่อย่างที่ มีคุณอะไรคุณ
คุณนันนะคะ
นันทวันเขาเขาพูดตอนต้นนะครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าผมไม่ได้ขายนะ แต่เป็นการเอาไปแลกเปลี่ยนกับชาวบ้าน
ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาควายขวิดกันนะครับ เนื่องจาก
ค่ะ
ท่านต้องเข้าใจว่าการเลี้ยงควายเป็นฝูงเนี่ย เราไม่ได้ไม่ได้ขังเดี่ยวหรืออะไรนะเราเลี้ยงเป็นกลุ่มรวมกันแบบชาวบ้านเลี้ยง ตามธรรมชาติในทุ่ง ดังนั้นควายมันก็จะมีอิสระที่จะไปกินหญ้าไปหาอาหาร
ค่ะ
ในรวมทั้งไปนอนแช่ในปลักเพื่อเพื่อให้เย็นสบายตามธรรมชาติเขาว่านะฮะ ทีนี้มันก็ขวิดกัน
ค่ะ
เราพยายามแก้ปัญหาด้วยการจับ ควายบุญมาเนี่ยแยกแยกเลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ คือเขายังปรับตัวไม่ได้ควายตัวนี้มีลักษณะแปลกอันหนึ่งก็คือ ตื่นกลัวคนแปลกหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครเดินใกล้ไม่ได้เลยนะมันจะแสดงท่าที
อาจารย์คะขออนุญาตแบบนี้ค่ะแล้วทำไมไม่ติดต่อกลับไปยังผู้ที่บริจาคมาคะเพราะว่าวัตถุประสงค์ของคนที่บริจาคบอกว่าบริจาคไปเพื่อการศึกษาบริจาคไปแล้วทางศูนย์อนุรักษ์ควายของทางมหาวิทยาลัยมีอำนาจในการไปแลกอีกเหรอคะ
ครับ ครับครับ คือในในการบริจาคเนี่ยนะครับทางเจ้าของก็ไม่ได้ แจ้งอะไรให้ชัดเจนนะครับในบันทึกก็ เราก็ให้นิติกรตรวจสอบแล้วมันถูกหรือไม่นะในแง่ของกฎหมายเนี่ยทางนิติกรยืนยันว่าเราทำได้นะครับแต่ว่าในแง่ของความรู้สึกเนี่ยผมเองผมก็รู้สึกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญ ผมมอบอำนาจให้อาจารย์วิรัตเป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะครับเพราะนั้นการจะเขาจะไปทำอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องมาขออนุญาตผมก็ได้ นะในการดูแลโครงการทั้งหมดนี่ปัญหาก็เกิดขึ้นจากการที่เขา
ค่ะ
ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปว่าควายตัวนี้
ค่ะ
เจ้าของเดิมก็อาจจะมีข้อผูกพันอะไรอยู่
ค่ะ
นะฮะก็เลยไม่ได้ถามนะครับ
ค่ะอาจารย์สิทธิชัยคะ
เมื่อไม่ได้ถามก็เลยเกิดปัญหาตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ แบบนี้คนที่จะบริจาคควายคนอื่นๆ เขาก็กังวลใจนะคะอาจารย์ บริจาคไปแล้วจะเกิดขึ้น
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับควายที่เขาบริจาคตรงนี้อาจารย์จะชี้แจงยังไงดีคะ
จริงๆก็มีคนมาบริจาคให้เราเยอะนะครับ เราก็เลี้ยงดูมันอย่างดีบังเอิญมันมีตัวนี้เพียงตัวเดียวที่สร้างปัญหาและเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ผมจ้างคนเลี้ยงควายเดือนหนึ่งหกพันกว่าบาทนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราคงไม่สามารถจ้างเงินเดือนคนหกพันกว่าบาทเพื่อเลี้ยงควายตัวเดียวนึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์คะ
นั้นวิธีแก้ปัญหาที่เขาดำเนินการไปเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาในโครงการนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้
เดี๋ยวมีโอกาสอาจารย์คะ
สำหรับคนที่จะมาบริจาคเนี่ยเราต่อไปนี้เราคงต้องต้องคัดกรอง
ค่ะ
นะเอามาทดลองดูว่ามันจะเข้าฝูงได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็คงไม่รับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะอาจารย์ตรวจสอบจากอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
นะครับ
เวลาอันจำกัดจริงๆ ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาในช่วงของ Hard Issue นะคะ
บัตรสินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เรียนรู้ใส่ใจใช้ประโยชน์ เอ อี ซี
อย่าหักโหมนะตา ตา ตาเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องกลัวนะหัวใจตาอยู่ในมือยายอยู่แล้ว
อยู่ในมือคนนั้นต่างหาก
ลดความหวานลงหน่อยนะครับ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ผมเดินทางมาแล้วทั่วประเทศ เห็นวัฒนธรรมหลากหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ ผมไม่รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงริเริ่ม เราจะมีของดีๆเก็บไว้ไหม พระองค์ทรงทำให้ผ้าไทยไม่สูญหาย ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอ ผมว่าประเทศของเราโชคดีนะ ที่มีพระราชินีที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ และเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพระสบนิกรชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
ไม่จบ ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
ความสนุกกำลังรอทุกคนอยู่นะคะ ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ พบกัน สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เฮ้ยนี่ใส่เหล็กมาหรือไง
ใส่
นี่คิดจะโกงกันหรือ
ใส่
ลุย
หยุดนะ พี่รุ่งเขาใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ใส่แล้วลูกดกน้ำหนักดี เนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ป้าตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่พาป๊ามาโรงพยาบาลกรุงเทพเองเลยเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ หนูก็แค่โทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รัฐบาลพบประชาชนพบกับโครงการดีๆที่รัฐบาลตั้งใจเพื่อคนไทยทุกคนพร้อมกันทั่วประเทศรถคันแรก
บ้านหลังแรก
พักชำระหนี้
บัตรสินเชื่อเพื่อเกษตรกร
กองทุนหมู่บ้าน
กองทุนสตรี
กองทุนตั้งตัวได้
กองทุนสุขภาพภาครัฐ
สินค้าธงฟ้าและอีกมากมาย
ยี่สิบห้าและยี่สิบหก สิงหาคมนี้
พร้อมกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิต
ถ้าคุณเห็นเลือดออกขณะแปรงฟันคุณควรรู้ว่าความแตกต่างระหว่าง กับ อาจเกิดจากโรคเหงือกซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการสูญเสียฟันและทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง และ ควรปรึกษาทันตแพทย์ ยาสีฟันพาโรดอนแทกซ์ มีสารสำคัญที่ช่วยดูแลเหงือกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรง ต้องยาสีฟันพาโรดอนแทกซ์
ขอไฟหน่อยดูดเองจริงเหรอ
บุหรี่มันมียาพิษ
มันทำให้หน้าเหี่ยวด้วยนะ
บุหรี่แต่ก็ตายเร็วไม่ไม่อยากอยู่เล่นนานๆอ่ะ
มันไม่ดีรู้เปล่าสูบแล้วเป็นทั้งมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง
บุหรี่ไม่ดีแล้วผู้ใหญ่สูบทำไมล่ะคะ
ต้นไม้ ถ้ารากดูดซึมไม่เต็มที่ก็อาจเกิดการหลุดร่วง
ใหม่ L'Oreal For Repair ปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูผมขาดหลุดร่วงครั้งยิ่งใหญ่ สูตรเดียวของ L'Oreal ที่มีอาร์จินีน ตรงเข้าช่วยบำรุงหนังศีรษะโคนผม และเส้นผม ทั้ง สาม จุดสำคัญ ยืนยันโดยผู้หญิง แปด ใน สิบ
และใหม่ รู้สึกหนังศีรษะและสุขภาพผมแข็งแรงขึ้น ผมใหม่ดูหนานุ่มขึ้น ไม่ขาดหลุดร่วง
L'Oreal For Repair
คุณค่าที่เราคู่ควร
คุณผู้ชมคะนักมวยไทยที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะต้องใช้ความอดทนในการฝึกฝนเป็นอย่างมากค่ะที่สำคัญนะคะต้องมีวินัยอย่างเข้มแข็งและเคร่งครัดมวยไทยเป็นศิลปะของไทยนะคะที่มีท่วงท่าลีลาที่งดงามทำให้เด็กรุ่นใหม่สนใจที่จะมาฝึกฝนและเรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณเอกชัยจันทองจะพาเราไปรู้จักกับน้องๆกลุ่มหนึ่งค่ะเขามีความตั้งใจในการฝึกฝนมวยไทยอย่างจริงจังนะคะเขาตั้งใจจะเป็นนักมวยอาชีพวันนี้ Hard Issue ของเรานำเสนอในเรื่องของกว่าจะเป็นมวยไทยตอนที่หนึ่งนะคะในชื่อตอนที่มีชื่อว่าเด็กไทยหัวใจมวยติดตามชมค่ะ
สีหน้าและแววตาแห่งความมุ่งมั่นของณัฐพลหรือน้องถังแสนกล้าเจ้าของฉายาลำน้ำมูลเล็กนักมวยรุ่นเล็กวัย สิบสี่ ปีที่กำลังมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างตั้งใจและจากกล้ามเนื้อที่เห็นเด่นชัดตามร่างกายขณะฝึกซ้อม ล้วนแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจที่มุ่งหวังที่จะโลดแล่นในวงการมวยอาชีพ
ก็พ่อแม่อยากให้มาเป็นนักมวยครับ ผมก็ก็ในใจผมก็ชอบนักมวยอยู่แล้ว ก็มาเป็นตามที่พ่อแม่ให้มาเป็นครับ
ทักษะมวยไทยที่ต้องอาศัยการฝึกทั้งร่างกายสายตาและความอดทนเป้าหมายเพื่อมุ่งมั่นสู่การถ่ายทอดศิลปะและการต่อสู้เพื่อชัยชนะ ในทุกๆวันน้องถังพร้อมกับเพื่อนๆและนักมวยรุ่นพี่มักจะวิ่งออกกำลังกายสร้างกำลังขาวันละสองรอบโดยมีเป้าหมายจากค่ายฝึกย่านสะพานควายมุ่งตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและด้วยระยะทางกว่า สิบสอง กิโลเมตรก็ทำให้เป็นที่แปลกตาและชื่นชมของคนทั่วไปที่พบเห็นส่วนการฝึกในค่ายก็จะเป็นการออกกำลังเสริมทักษะอย่างการกระโดดเชือกซิทอัพวิดพื้นก่อนลงนวมคู่ซ้อมฝึกสายตาและการออกอาวุธ
ไปโรงเรียนกลับมาก็วิ่งใส่รองเท้าวิ่งวิ่งเสร็จ เข้าค่ายก็ตีกระสอบครับแล้วก็จับเตะกระสอบแล้วก็ล่อเป้าปั้มครับแล้วก็ ดึงข้อเล่นกล้ามท้องทุกอย่างครับ
ทีแรกให้วิ่งก่อน วิ่งแล้วมาเล่นลมอะไรต่อยลมต่อย ต่อยลมเตะกระสอบไปก่อนก่อนจะขึ้นเวทีได้นะ อ่าพอเป็นแล้วก็ ขึ้นไปเป็นเวทีไปให้เตะกระสอบเตะเป้าเตะต่อยอะไรอย่างเนี้ยชีวิตมวยก็ลำบาก กว่าจะโอ้โหกว่าจะได้สักบาทอะไรว่าจะตังอะไรอย่างเนี้ยลำบาก
ความใฝ่ฝันของน้องถังคือบทพิสูจน์สำคัญของเด็กไทยในกีฬามวยแบบอย่างความฝันการสืบทอดเจตนาศิลปะประจำชาติ อุกิจเหล่าสินชัยถ่ายภาพ เอกชัยตันทอง ฮาร์ดคอข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณเอกชัยและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะจากความฝันของน้องถังในครั้งนี้นะคะผลการขึ้นชกของน้องเขาจะเป็นอย่างไรจากความฝันบวกกับการฝึกฝนมาอย่างเข้มแข็งตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะคะพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามกันต่อในตอนที่สองนะคะนำเสนอในตอนที่มีชื่อว่าเด็กไทยหัวใจแกร่งค่ะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะปิดท้ายกันที่เรื่องราวดีๆจากทางธนาคารออมสินนะคะและช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวค่ะ
สินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมแพนสตาโนเอสเตอร์ตราเบนิคอล คุณพันนีสถาวโรดม ประธานกรรมการธนาคารออมสิน เป็นประธานในการเปิดตัว บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์บัตรเดบิตน้องใหม่ของธนาคารออมสิน ณ บริเวณหน้าอาคารทรงไทย ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ โดยมีคณะผู้บริหารธนาคารออมสิน คณะผู้บริหารบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และสื่อมวลชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก พร้อมทำพิธีปล่อยขบวนรถเมโทรบัส เพื่อประชาสัมพันธ์บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์นอกจากใช้ฝากถอนโอนเงิน หรือชำระค่าสินค้าและบริการได้ตามปกติแล้ว บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ยังให้ความคุ้มครองเจ้าของบัตร กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ด้วยวงเงินสูงสุดถึง ห้าแสน บาท และค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุดครั้งละ สองหมื่น บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งสำหรับผู้สนใจสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ที่มอบสิทธิประโยชน์ดีๆให้แบบนี้ก็ไม่ยากค่ะ เพียงคุณมีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี พร้อมมีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสิน ก็สามารถสมัครใช้บริการได้แล้วค่ะ โดยเสียค่าธรรมเนียมรายปี ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเพียงวันละ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เท่านั้น และสมัครใช้บริการภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ รับฟรีทันที คูปองเงินสดมูลค่า สองร้อย บาท จากห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็โทรมาที่ call center นะครับของธนาคารออมสิน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือไปติดต่อที่สาขาธนาคารออมสินได้ทั่วประเทศยินดีที่จะรับใช้ลูกค้าและก็ประชาชนทั่วไปเลยครับ
อย่าหักโหมนะตา ตา ตาเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องกลัวนะหัวใจตาอยู่ในมือยายอยู่แล้ว
อยู่ในมือคนนั้นต่างหาก
ลดความหวานลงหน่อยนะครับ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เอาไปเลยเอาไป
อยากได้เงินไปลงทุนครับอยากได้เงินไปทำธุรกิจครับอยากได้เงินไปต่อยอดครับ
อยากได้เงินไปเรียนต่อค่ะ
เอาไปได้เลยเอาไปเลยเอาไปเอาไป
เอาบ้านเอารถมาเปลี่ยนเป็นเงินแถมบ้านยังมีอยู่รถยังมีขับไม่ Car My Cash ไม่ Home My Cash ไม่ต้องเสนอแผนธุรกิจอนุมัติไวในหนึ่งวันไทยพาณิชย์กว่าพันสาขา
ไทยพาณิชย์ให้ไปเลย
เคยยอมมาตลอดเพราะยาย่าเข้าไปผมนุ่มลื่นเลยต้องทำให้ผมชุ่มชื้นแต่ก็ทำให้ผมเหนียวเหนอะหนะมากตอนแพนทีนบอกว่าช่วยทำให้ผมนุ่มลื่นแล้วพลิ้วสวยจริงเหรอ
ใหม่จากแพนทีนเนเจอร์แคร์กับการผสมผสานอะโลเวราเอเซนส์และโปรวิตามินช่วยให้ผมดูนุ่มลื่นและพลิ้วสวยขึ้นถึงสองเท่า
ทึ่งค่ะไม่เคยคิดว่าผมชุ่มชื้นจะนุ่มลื่นแล้วก็พลิ้วได้แบบนี้
ใหม่แพนทีนเนเจอร์แคร์
พี เอ็น จี
เฮ้ยหวาน กินเหล้า
กินเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะ
ไม่บาปหรอก
ปีพุทธชยันตีด้วยบาปหนักเลย
ไม่บาปทำไม
งดเหล้าเข้าพรรษา ละบาปรับบุญ
ไม่จบ
ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับอุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
อยากรู้ไหมว่าครีมเพื่อผิวใสได้ผลจริงหรือเปล่า รับคำท้ากับซีโดยการเรียนไลฟ์กล้าท้าวัด รับไลฟ์ครีมไปพิสูจน์ความกระจ่างใสใน สิบสี่ วัน รับคำท้าค่ะได้ค่ะก็กล้ารับค่ะ รับไลฟ์ครีมไปพิสูจน์คลิกเลย
หมดเวลาของ Hardcore ข่าวในวันนี้แล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะเรากลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะป้าเขากังน้ำจิวนาข้ามเขาแต่ ช่างเอามายังมักหิวสาตัวอาจตัวหลังใหญ่ ตัวเกิดยังของเจ้ามาหิสา เขากำน้ำไถอาทางแหลไปตำกองวัดตับตน